สวัสดีครับ ของผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันเข้าสวนหาเห็ด
สวัสดีเช้าวันที่ 8 เมษา
ครับผม
กำลังจะไปหาน้องอันดา
กำลังจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องอันดา
<laughs> แต่ก่อนไปหาแวะเก็บเห็ดก่อนจ้ะ
แวะมาเบิ่ง
เห็ดผึ้งขมที่เราเก็บล่าสุดหั้นนะบ่าวเคน
ครับ แวะมาเบิ่ง น้องอิ๋วก็มานำ
สวัสดีจ้า
พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ไปตัดผม บอกช่างบอกว่าเอาทรงความยาวเท่าเดิม แต่สาวติ๊กได้มาสั้นมาก นอนเกือบบ่หลับเมื่อคืนนี่ คิดฮอดผม บอกเอาออกนิดเดียว นิดเดียว เกือบเห็นหู พี่น้องว่าสาวติ๊กสวยปะ
ได้อยู่
ได้อยู่ โอเคนะ ปลอบใจ
มันบ่ได้สั้นปานนั้น
บ่อนนี่มันเคยออก คือบ่มีบ่เคน หาซอยหน่อยดู
แสดงว่าแถวนี้บ่ออกแล้ว หรือจังใด นี่เด้ เกือบเหยียบดอกหนึ่ง
โอ้ย เพราะว่าล่าสุดที่เฮาปกไว้มันนานเลย
มันแห้ง
มันแห้งแล้วปานนี้ มันหลายมื้อเลย
มันแห้งหมดแล้ว
พอจะได้แกงอยู่
นี่เด้ ข้างหลังหั่นเด้
อ้าว
อุ้ย อ้วนจริง
นี่ดิ นี่ดิ น้องอิ๋วเขี่ยมึงดู มันอยู่ใต้ใบไม้ นี่นี่ ป๊าด ปวกกินบ่เคน ปวกก็บ่ขมเนี่ยบ่ บ้านเฮาแม่ ช่วงนี้มันออกคักอีเดียเนาะบ่เคนเนาะ โอ้ย สวยอีเดีย เซลฟี่เลย ไอ้ตะปุอยู่
บ้านเฮาเริ่มออกแล้ว ฝนมา
เขี่ยมันก็คือแบบนี้ นี่เห็นแล้วครับ บอกเห็นแล้วครับ นั่นอีหลี ขาวจั๊วะเลย
อยู่ใต้ใบไม้เป็นแบบนี้
ดิ นี่
จะได้พอแกงอยู่บ่
ก้อยได้หน่อยเดียว ถ้าได้หน่อยเดียวเอาไปก้อย
พอก้อยอยู่บ่
ทางนี้ดิ
เดินหา เดินหา
เดินหาเขาได้อยู่แถวนี้ บ่เห็นบ่มี
ต้องสำรวจ
โอ้ย นี่เด้ พาด เต็มเลยบ่เคน
เกือบเหยียบ
อุ้ย นี่เด้ อีหลีเกือบเหยียบ
นี่
นี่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  ดอกนี้เกือบเหยียบอีหลี อุ้ย คือบ่เคนเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นหลายดอกแล้ว สอง
หาทางลงก่อน
เต็มเลย ระวังเด้อ แถวสวนมี ดอกกำลังคือมกคืออ้วนแท้ เปิดไว้เลยน้องอิ๋ว เอาดอกพี่ก่อน
ดอกน้อยนี่เป็น
เอารูดดอกน้อยก่อน มันก็บ่ได้น้อยแฮงเด็กพอดีคำ เอาดอกพี่ก่อน อันนี้ย่านบ่ใหญ่นี่เป็นแบบนี้
มาทางน้องอิวพี่แบบนี้ เปิดแล้ว ที่ดอกงามอยู่
โอ้ย ดอกเห็ดอันนี้ยอมอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ
หัวเพิ่นหลุดง่าย
แม่น จับอย่างใดก็หลุด
ทางภาคใต้ก็ออกแล้วคือกัน
หลุดเลย ตัดเอาแบบนี้เลยเนาะ
เห็ดเสม็ด
พาดคือดอกอ้วนแท้ เห็ดเม็ดน้อง
ดอกพอดีก้อยเลยได้นี่ บอกก้อยก็แกงใส่หน่อไม้เด้อ
เอา บ่กินถือตะกร้า
พอดีแซ่บ เด็กน้องอิวนั่งรออยู่ทางพุ้นมีบ่
นี่เด้นะ มันนี่เด้ บ่มีบ่ บ่กิน
บ่มี บ่มี
เขียนเลย เขียนเลย
คือตามทางเพิ่นเคยออกหั้นแหละ กว้างอยู่พี่น้อง
น้อยแฮงอะนะ
น้อยแฮง ไว้ หาดอกอ้วนๆ เฮ้ย เหยียบ เหยียบ เหยียบ
แหม อีกนิดเดียว อีกดอกนึง เฮ้ย มันยังน้อยอยู่หลายอยู่เด้นี่
นี่ทางหลังนี่ เลยมาแล้ว ดอกอ้วนๆ นี่
เกี่ยวแล้ว
ไง สวยมาก
สอง
พากันเดินหาแบบนี้เลยพี่น้อง
นี่ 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 นี่
ที่ไหน
นี่ดิ อุ้ย สอง นี่ เขี่ยร่มดอกนึง สวยขนาดเลย อุ้ย นี่ นี่ นี่
นี่ดิ
ใส่
เขี่ยเมื่อกี้นี่
อุ้ย มันยังน้อยอยู่เต็มเลย
มันดอกอ้วน นี่น้องอิ๋วเจอแล้ว
สวยขนาดเลย ก้อนเลย สวยมาก
สวย
สวยมาก
นี่ดีชอบเลย นะ จักดอกนี่ โอ้ย มีแมงวันตอมด้วย ฮ่าฮ่า สวยดี
ก็สวยแท้
โอ้ย เบิ่งนี่นะ ยังน้อยอยู่ มัน
เปิดไว้เลยลูก เปิดไว้เลย
ก้อน
ปาดเอาแบบนี้เลยเนาะ จังบอกไอ้นั่น ดี ปล่อยดอกนี้ไว้
มันจะได้ขึ้นมาอีกแล้ว เขี่ยหารอบๆ
นี่ต้นที่บอก โอ้โห มันแบบ
น้อยเนาะ นี่
มันจะเขี่ยกระจาย
นี่เต็มเลย
เต็มเลยว่ะ
เด้ เด้
เอ๊ะ สวยมาก โชว์อีกแล้ว นะ
ดอกนี้งามเลยเนี่ย หาเบิ่งดูแถว
ยังน้อยอยู่
มีบ่ ค่อยๆ เขี่ยไป เพราะเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ ใบไม้แห้ง
พี่มาพี่บอกพี่
ตัดเอาเลย
ดอกอันนี้ ภาคสิ
น้องเปิดไม่ได้
ยังน้อยอยู่เนาะ มุกขนาดเลยดอก
แล้ว ช่วยกันเขี่ย เลย มีไหม
นี่ นี่ดอกนี้
มันชันๆ อยู่เด้ มีอยู่บ่
นี่ดิ บ่าวเคนต้องลงไปเบิ่งบ่อนชันๆ นี่ค่ะ ลงบ่าวเคน
ไปเบิ่งเนาะ หาข้างบนดีกว่า
เพราะว่ามันมักออก เห็ดผึ้งขมมันมักออกบ่อนชันๆ
มีไหมข้างบน มีอยู่ โอเค ก็เลาะเบิ่ง โอ้ย ดอกยังน้อยอยู่ นี่ดิ ยังน้อยอยู่ ได้อยู่ดอกนึง ที่เหลือยังน้อย ทางไหน โอ้ นี่ไง
น้อยนะ ปวดขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยว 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 มาพี่ก่อน บ่าวเคน
ที่ไหน
พี่ดิ ฟาดนี่ ออกเป็นช่อเลย นี่
พอดีเลยที่นี่ดอก ดีแกงแซ่บ
แกงใส่หน่อไม้
ดอกอ้วน โอ้ย ได้ดอกรุ่นนี้คักขนาด
ขอจัก 30 ดอกรุ่นนี้ นี่ไง เห็ดหยัง เห็ดเบี้ยบ่ บ่เคยมีแล้วนี่
เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ พากันเดินหารอบๆ ก่อนครับ พากันเลาะหาลงมา เพิ่นอยู่ชันๆ เมื่อกี้เราหาข้างบนของผม นี่เพิ่นมาออกแบบนี้
ติ๊กสิยื้อถึงบ่ล่ะ
ตะกร้าไหม หาไปดู ไปทางนี้ โอ้ เสียงรถดัง นี่ นี่ดิ
ยังบ่เห็น
นี่ดิ
โอ้ย
มันดอกขาวๆ
มันชัน
ลื่นเด้อ
อุ้ย
โอ้อยู่สูงแท้
<laughs> จะพูดอีกเลย อุ๊บแม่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 
ได้บ่ ได้บ่
เกิดบุพร้อมเลย
ยังลื่นเลย
ได้หนึ่งดอก ตัดขาก่อน โอ้ได้หลายตัวนี่
ได้หลายอยู่
แม่ถ้ามันใหญ่กว่านี้จังหน่อยไม่ครึ่งตะกะ
<laughs>
เบิ่งจากปริมาณดอกเนาะ
ยังออกมาเต็มที่ปานใดปะ มีไหมทาง
จ้ะ ยังบ่เห็นคือกันจ้ะ
สำรวจสำรวจ บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเออนี่เด้บ่เห็น
ไหน
นี่เด้
นี่เพิ่นยังออกทันหลายปานใดปะ เนาะ
แม่น
แต่เก่าสิหลายกว่านี้
หลายเลยแล้วม่วงหมดแล้วแถวนี้ เด้โอ้ยบ่เห็นแล้วมันยังน้อย
ยังน้อยอยู่
ยังบนจะออกด้วยนี่
ยังน้อยอยู่โอ้ได้ก้อยได้แกงอยู่
แกงจ้ะจังพอกิน
แกงใส่ แกงเมื่อใส่หน่อไม้ให้แซ่บ
ก้อยบ่พอกินดอก
<laughs> ก้อยกินผู้เดียว
<laughs>
<laughs> นี่เด
ถือว่าได้หลายอ้ยู่ได้เนาะดิ
ถือว่าได้อยู่
ก็แต่หมูหลาย
<laughs> พากันมาแวะเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปหาอันดา <laughs> อันน้องอันดานี่ดอกสวยๆผิดหวังเนาะ
<laughs> จ้า
แวะเบิ่งเขาก็ได้อยู่ได้กินอยู่ เอาครับพากันกลับแล้วเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า